ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Norni iii วันนี้นะคะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการเรียนการสอนนะคะเราจะอยู่ที่โรงเรียนนี้ในฐานะพี่ม หก เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะคะแต่ว่าสัปดาห์ถัดไปเป็นสัปดาห์ของการสอบนะคะทุกคน ซึ่งสัปดาห์นี้เราจะพยายามถ่ายคลิปบรรยากาศโรงเรียนแล้วก็ บรรยากาศในคาบเรียนนะคะให้ได้มากที่สุดเลยเพราะว่าอยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ วันนี้นะคะเรามาโรงเรียนสายตามเคยนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการเรียนการสอนแต่ว่าเราก็ยังมาสายนะคะตอนนี้น่าจะประมาณเก้าโมงกว่าแล้วนะคะ แต่ว่า เราก็ยังมาสายนะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินไปค่ะเราอยู่ลานจอดรถตรงนี้เพราะว่าข้างในโรงจอดรถอาจจะเต็มแล้วเราก็เลยต้องมาจอดตรงลานแถวนี้นะคะรถเยอะมากนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ห้องเรียนกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงตึกสี่นะคะเป็นตึกเรียนของเรานะคะทุกคน เรากำลังจะหยิบรองเท้าแล้วก็เดินขึ้นบันไดอย่างนี้นะคะ คือมัน เราเรียนตึกสี่แล้วเราก็เป็นพี่มหกก็ต้องเรียนชั้นสี่คือชั้นบนสุดนะคะทุกคน เหนื่อยมากแต่ละวันเหมือนได้ออกกำลังกายตอนเช้าทุกวันเลยค่ะ นะคะเราได้มาอยู่หน้าห้องเรียนของเราแล้วค่ะ นี่นะคะ ท่าดาไม่มีคนเลยนะคะ ทุกคนขึ้นไปบนหอประชุมกันหมดเลย
นี่ก่อนให้รับทราบก่อน
กลับบ้านมาควงขวดควงแก้วรอเลยอ่ะ
บอกเพื่อน บอกว่า ให้เรียกรถโรงพยาบาลให้หน่อย
ค่ะและตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเลิกเรียนนะคะตอนนี้ประมาณกี่โมง ห้าโมงค่ะเราเลิกเรียนกันแล้วกำลังจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ หมดไปอีกหนึ่งวันของอาทิตย์นี้นะคะ บายบาย ค่ะ เรามาซื้อ ของที่ฝั่งมอต้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นตอนหลังเลิกเรียนนะคะ แถวนี้นะคะจะเป็นที่ศูนย์รวมของเด็กนะคะแล้วก็จะมีเด็กแบบหนาแน่นมากนะคะ จนเดินเบียดกันแบบโอ้โหสุดขั้วเลยค่ะ
วันนี้มันไม่หนา
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้นะคะ เรามาเย็นแล้วแล้วก็แบบไม่ค่อยมีเด็กเราด้วย โน
ใช่แล้วค่ะตอนนี้จะกลับบ้านผมก็เลยเงียบนิดนึงนะคะทุกคน
บ๊ายบายค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เป็นวันที่สองของสัปดาห์สุดท้ายของการมาเรียนแล้วนะคะ วันนี้ตอนเช้านะคะ อารมณ์บ่ค่อยจอยเลยค่ะ ทุกคนอารมณ์แบบสวิงสวิงแบบพัดเป็นพัดลมแบบ เบอร์ห้าเลยนะคะ เมื่อเช้า แต่ว่าตอนนี้เราได้กินเราได้กินชาเขียวนะคะ เราได้กินชาเขียวของโปรดแล้วแล้วนะคะ แล้วเราก็อารมณ์ดีขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ แล้วตอนนี้นะคะ เราอารมณ์ดีจนถึงขั้นที่ว่า เปิดหนังสือขึ้นมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องได้เรียนคาบสี่นะคะ ข้าวคาบก่อนกินข้าวนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้องนะคะ ซึ่งมีแต่ความวุ่นวายไปหมดเลย ส่วนน้องกี้นะคะ นั่งกินข้าวหมูทอดนะคะ สบายใจเลยค่ะ อยู่คนเดียวนะคะ ส่วนเราก็กินน้ำชาเขียวไปนะคะ วันนี้นะคะ ตอนเช้าเราเข้าแถวหน้าเสาธงนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะทุกคน เราไปรับบัตรตรวจมานะคะ เพราะว่าเราจะสอบในสัป สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จบไปอีกวันกับ วันวันที่สองของสัปดาห์ก่อนปิดภาคเรียนนะคะ ตอนนี้ เราเพิ่งสอบครูจังโก้เสร็จแล้วก็เรากำลังจะกลับ กลับบ้านค่ะตอนนี้ที่วันนี้เหนื่อยมาก แบบมันอ่อนแรงอ่อนล้า
ว่ามันเลิกสี่โมงครึ่งได้เลย
ในใจก็คิดว่าแบบเออ อยากจะแบบว่า ให้รีบๆเสร็จไปสักที ให้รีบๆจบไปสักที แต่ว่าอีกในใจก็แบบว่า เออ ถ้าจบไปเราก็แบบเราก็ไม่ได้มาโรงเรียนกับเพื่อนอย่างนี้แล้วนะคะทุกคน
มึงถือกล้องสูงๆได้ไหม
รู้สึกรู้สึกใจหายหน่อยๆแต่ว่า
ใช่ เอาจริงไม่เห็นหน้าตัวเอง
ก็อยากให้จบไวๆแล้วค่ะ ทุกคนเราจะได้แบบไม่ต้อง
ไม่เอาเราเราจะไม่ได้มาโรงเรียนนี้แล้วนะ
ไม่ต้องมีภาระหน้าที่อะไรแบบนี้อีกแล้ว
มี
อยากพักผ่อนแล้วค่ะตอนนี้
มีมึงต้องเตรียมสอบเกาหลีต่อ
บ๊ายบายงั้นตอนนี้เราขอจบการรายงาน วันที่สองของสัปดาห์ก่อนสอบ
ปาก Vlog week เหรอ เฮ้ย vlog week อี พี ไม่ถ่ายเลยนะมึง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นวันที่สามของสัปดาห์สุดท้ายของการเรียนนะคะ จะบอกว่าวันนี้ตื่นสายมาก วันนี้ตื่นเก้าโมงโคตรบ้าเลย แต่เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนแล้วค่ะทุกคนไปเจอกันที่โรงเรียนเด้อ ดีค่ะ ตอนนี้เราถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ทุกคนเราเพิ่งจอดรถเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้ กำลังเดินเข้าห้องกำลังเดินไปที่ห้องเรียนนะคะ ไปกันที่ห้องเรียนนะ กี้เรามาซื้อชาเขียวที่หน้าร้านนมนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนห้องแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนห้อง
จริงผู้ชายก็ชอบคนตลก มันจะมีที่ไหนตลกได้ทั้งวัน
I feel lucky to be here and share my great experience with you นะ รู้สึกแบบว่าไม่ค่อยดีที่ตัวเอง บางทีมีอะไรอารมณ์แย่ๆแล้วก็ ทำออกไปกับคนอื่นเลยค่ะ น้องแบมบี้บ๊ายบายเลยค่ะ พอละ
เป็นที่อะไร
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นหลังเลิกเรียนของวันที่สามแล้วนะคะ เราจะจบวันที่สามไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไปกันต่อ วันที่สี่ของสัปดาห์ก่อนปิดเทอมเลยค่ะ บาย คนคะตอนนี้นะคะ เราเพิ่งถึงโรงเรียนค่ะ วันนี้เป็นวันที่สี่ของสัปดาห์นะคะ ทุกคน เราขอเดินเข้าโรงเรียนก่อนเด้อ เราเพิ่งมาถึงโรงเรียนค่ะทุกคน ตอนนี้เวลา สิบสองโมงครึ่งแล้วค่ะ แล้วเราเพิ่งมาถึงโรงเรียน กลัวไปไม่ทันในห้องเพราะวันนี้มันพฤหัสมีเรียนแค่คาบเช้าแล้วก็ภาคบ่ายเพื่อนๆก็จะแตกกันไปแล้วเพื่อนก็จะกลับบ้านเรากลัวเราไม่ได้ถ่ายคลิปคลิปนึงอะทุกคน นี่นะคะ เรามาเข้าทางลัดค่ะ คือทาง ของห้องศูนย์ภาษานะคะ เรามาเข้าทางลัดค่ะทุกคน เพราะเราไม่อยากจะไปตรงทุนหน้าค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมาเจอตรง ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินไปร้านนมค่ะ แล้วพอไปร้านนมเสร็จเราก็จะมาอ่านหนังสือที่ห้องสมุดนะคะ ค่ะเมื่อกี้นะคะ เราไปที่ร้านนมแต่ว่า ร้านนมมัน ปิดอะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรานั่งอยู่หน้าห้องสมุด ทุกคนคะตอนนี้นะคะเป็นเวลาหลังเลิกเรียนแล้วตอนนี้ประมาณสี่โมงครึ่งเกือบห้าโมงอะแล้วแบบเราอะนั่งเขียนงานอยู่ที่ห้องสมุด นั่งเขียนงานอยู่ที่ห้องสมุดจนแบบ จากที่คนในห้องสมุดอะจากที่คนในห้องสมุดอะคนเต็มไปหมดเลยแต่ตอนนี้แบบแทบไม่เหลือแล้วแบบเรานั่งทำทำ mind mapping ตั้งแต่บ่ายสองยันตอนนี้เกือบห้าโมงแล้วก็ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ตอนนี้ภายในห้องสมุดแทบไม่เหลือนักเรียนแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ฉันยึดจ้า สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะกลับบ้านค่ะ เราอยู่ห้องสมุดจน เกือบหกโมงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ของการมาเรียนในฐานะพี่ม หกนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมีไปเข้าค่ายทัศนศึกษาที่สิงห์ปาร์ค กับหลักสูตรของเรานะคะ หลักสูตรของเราคือหลักสูตร เอ็ม อี ซี นะคะทุกคน แล้ววันนี้เขาเขานั่งเขานั่งเข้าแถวกันแล้วอะแต่เรากำลัง จอดรถอยู่ที่โรงจอดรถ จ้า วันนี้เดี๋ยวไว้จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับออกวิก อี พี หก
เราจะไปสองที่นะคะ ก็คือสิงห์ปาร์คกับวัดร่องขุ่นนะคะ ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะขึ้นรถทัวร์กันค่ะ
เย้ บ๊ายบาย
พื้นที่มันเล็กอ่ะ มิมี่ต้องโชว์ตูดมิมี่ต้องโชว์ตูด
ส่วนมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์เราก็จะอยู่ทางด้านหลังนะครับ จุดที่หนึ่งของเราเป็นจุดเยี่ยมชมทะเลสาบ
นะคะ有很多山นะคะ你们可以问查山นะคะเดี๋ยว等一下呀哈要给那你香
好香啊
เดี๋ยวนครปฐมนะครับทางภาคเหนือก็เรียกว่าหนองควายคำนะครับปีนึงก็ออกดอกประมาณสองเดือน
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์ที่ไร่บุญรอดกันนะคะไร่บุญรอดก็คือสถานที่ภายในสิงห์ปาร์คนะคะทุกคน这个是คาปิบาร่านะคะ
คาปิบาร่าคาปิบาร่าหมุนก่อนหนึ่งรอบหมุนก่อนหนึ่งรอบหมุนหมุนหมุนหนึ่งหมุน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 
ถ่ายปากหน่อยถ่ายปาก หมามะพร้าวอ้าปากในคานุ น่ารัก
มึงเดี๋ยวมี
ค่ะทุกคนเรากำลังจะไปสถานที่ที่ใหม่ก็คือวัดร่องขุนนั่นเองค่ะ ตอนนี้เรามาเที่ยวที่ไร่บุญรอดแล้วก็ที่สิงห์ปาร์คตรงนี้นะคะ อย่างอิ่มหนำสำราญใจแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่วัดร่องขุนต่อค่ะไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ White Temple วัด วัดร่องขุนแล้วนะคะ ทุกคนตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คประจำจังหวัดเชียงรายเลยนะคะ
ไปเลย
เดินด้วยกัน
ปะ เห่าลงมาเนาะนี่
หายไหมฮะ
ทำมันเยอะโจเนี่ย อู้นอนหนีพังว่ะ
ทุกคนบ๊ายบายหน่อย มะนาวบ๊ายบายหน่อย ฉันยัง ลงลงลง ถ่ายคลิปกัน ฉัน บ๊ายบาย
ต่อไปค่าตั๋วหนึ่งแสนบาทนะคะ
ตอนนี้นะ ค่ะเราถึงเลยแล้วค่ะ เรากำลังจะปิดคลิปของวันนี้ไปนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ซึ่งเราจะทำการปิดคลิปแล้วนะคะทุกคน เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่เราจะมาโรงเรียนในฐานะพี่ม หกแล้วนะแล้วสามสัปดาห์จะเป็นสัปดาห์ของการสอบนะคะบ๊ายบาย
แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครลำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจ ไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรักเท่าวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็ม หัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน
งั้นเดี๋ยวลองทำเพลงอีกรอบหนึ่ง
กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร